อย่างนั้นแหละ
นี่ไง เป็นแบบกระโปรงพรื
คือก็
กระโปรงพรืไงนึง
ขอคำแปลด้วย
กระโปรงพรื
นี่รู้ไหมเนี่ยทำไมฝนตกหนัก
ไม่รู้
พี่เต้ไม่ปักตะไคร้
ประเด็นก็คือพี่บีซื้อตะไคร้มาทำไม
ไม่ใช่
อะไร
จะเล่นน้ำ
เอาไปเล่นดิเนี่ย
เล่นเลย
เอาหมวก
ตั้งแต่ได้ใส่ชุดนี้มา
เอาหมวกคลุมน้ำอีกทีก็ได้
เอาหมวกยังเอาหมวกก็เหรอ
เอาหมวกแหละ
เดี๋ยวเกิดไปตากอย่างนี้สีผมตกทำไง
ดีจะได้อ่อน
อะไรอ่อน
กำลังชี้เนี่ย
ๆเปล่าปัญญา
พี่ปินถามว่าสีอะไร
อะไรนะคะ
ผมเนสสีอะไรสีสวยจะไปให้แฟนทำบ้าง
ตอนนี้เหรอคะ สีเขียวบอล ประกาย
ปรึกษาช่างผมมืออาชีพก่อน เราค่อยตอบ
บอลประกายอมเขียวค่ะบอลประกาย
เมื่อไหร่คาย
ทำไมต้องพูด
เมื่อไหร่คายอ่ะที่อมไว้อ่ะ
น้
ก็หลบสิคะ
ำดูอยู่ให้มาตรงไหน
มาจากฟ้า
ตลกจังเลยทำไมมีคนตลกตลกจัง
เอาดีๆเอาดี
ควรไปฆ่าตัวตาย
คือ เหมือนว่ามุกไม่ได้อะไรเลยนะ
อันนี้จะพูดอะไรนะอ๋อ เดี๋ยวผมก็หลุดอีกสวัสดีค่ะพี่ๆค่ะ แต่สีผมก็หลุดอีก
ๆอะไรหลุด
สีผมหนูก็หลุดอีก
เพิ่งทำได้2 วันเอง เขาใส่สีเข้มก่อนเพราะว่าถ้าเอาสีอ่อนอ่ะพี่ตีสวัสดีค่ะ
ถ้าทำชาสีอ่อน
ถ้าทำสีอ่อนอ่ะเดี๋ยวมันก็จะออกเหลืองเร็ว จะออกเหลืองทองเนี่ยไม่อยากได้เหลืองทองก็เลยลงสีเข้มไปก่อนแล้วค่อยๆให้มัน fresh ให้มัน fresh
แปลว่าอะไรนะอันเนี้ย แปลว่าอะไรนะ
เดี๋ยวนะ
อ่อนเป็ดอ่อน อุ้ยนั่นร่มเนี่ยไปกลางไว้ตรงกลางถนนเหรอคะ โอ้ดีค่ะ นี่ฝนจะตกถึงพรุ่งนี้เช้าเหรอ
ก็บอกแล้วว่าให้พี่เต้ไปปักตะไคร้ก็ไม่ยอม เออซื้อมาให้แล้วก็ไม่ปัก
ไม่จะเล่นน้ำก่อน
ถ้าพี่เต้ปักนะโลกแห้งแล้ง
ไม่เป็นไรหรอก ให้ตกไปเถอะ
เออสงสาร
ตกตรงถูกที่หรือเปล่า
ไม่ถูกหรอกตกในเนี้ย
ตกตรงที่เขาแห้งหรือเปล่า
ตกน้ำในเขื่อนเยอะแล้ว
โอ้ยดีใจ
ดีขึ้นดีขึ้น
เยอะแหละ ได้ยินข่าวมาว่า นา ที่บ้านย่าบ้านยายก็ได้น้ำแล้ว ข้าวจะได้ สวยเหมือนกับเนส
มีคำถามมีคำถาม
ไม่ค่ะ
ถามนิดนึง
ปกติต้องขอบคุณค่ะ
ไปฆ่าตัวตายไปฆ่าตัวตายเหมือนกัน
ขอถามค่ะ
ค่ะ
วิวนั้นได้แต่ใดมาคะ
วิวรับแสงอะค่ะ
ที่ยื่นหน้าไปรับแสงอะค่ะ
ที่แพร่อะค่ะ
ที่เป็นเขียวๆอะค่ะ
ทุ่งนาที่ไหนอะลูก
หลังห้องน้ำใช่ไหมพูด
ไม่หลังห้องกินข้าว ได้กินข้าวฝั่งนู้นไม่ใช่ฝั่งไม่ฝั่ง
ฝั่งศาลาเหรอ
ไม่ที่ร้านเดียวกับเราแต่อยู่ด้านหลังไง
ฝั่งที่ตู้คอนเทนเนอร์อะ
ฝั่งที่เป็นหลังๆอะเหรอมัน
นึกว่าแถวห้องน้ำ
ทุ่งนาอยู่หลังตู้คอนเทนเนอร์ที่เป็นคาราโอเกะ
นี่พี่หมายมั่นปั้นมือว่าเนทต้องไปถ่ายหลังห้องน้ำที่วัด
ไม่ใช่
ต้อง
เพราะว่า
เน้นอย่างเดียวว่าเป็นห้องน้ำ
ไม่ใช่
พี่ไปทุกที่แล้วมันไม่มีวิวนั้น
เอองงว่าเนี่ย
แสงสวยมากตอนแรกเนี่ยไปถ่ายคนเดียว
พี่ไม่เชื่อหรอกใครจะไปถ่ายให้ต้องมีคนถ่ายให้
แล้วก็ ไม่ใช่ตอนแรกไม่พี่นุ้ยมีเนยพี่นุ้ยได้พอคนลงรถตู้มาหุ้ยทุ่งนามา
พี่นุ้ยคุกเข่าถ่ายให้ใช่ไหม
ไอ้บาน
พี่นุ้ยไม่เคยยืนบอกไปเลย
แรงมาก
มัน
นุ้ยเจ็บเข่า
ที่สองไม่เป็น
นุ้ยยืนตอนไหนถาม
จะอยู่นิ่งๆให้ถ่ายดีๆ